ที่ศูนย์แปดขบวนการล่าขุมทองโกโบริกลับคืนชีพระดมขุดหาทองทั้งจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่แล้วครับยังคงมีการระดมขุดหาทองกันอย่างต่อเนื่องครับคุณปวินมัยครับคุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์ในการขุดหาทองแล้วก็เป็นที่เลื่องชื่อลือชาเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วครับ
ค่ะ
จากนักการเมืองชื่อดังนะครับร้อยตำรวจโทชวลินทร์ ลัทธศักดิ์สิรินะครับแต่ว่าในครั้งนั้นที่เป็นข่าวคราวอย่างครึกโครมก็ไม่มีใครพบทองซึ่งมีหลายคนครับคาดหมายกันว่าทองคำเนี่ยในสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองทางญี่ปุ่นได้ฝังเอาไว้ในถ้ำแถวกาญจนบุรีครับเป็นเส้นทางรถไฟสายเก่านั่นเองนะครับแล้วก็ระเบิดเพื่อปิดปากถ้ำไว้เรียบร้อยดังนั้นคนทั่วไปก็ยังคิดครับว่าที่กาญจนบุรีน่าจะมีขุมทรัพย์ทองคำอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเราจะย้อนกลับไปในอดีตสิบปีที่ผ่านมาทีมข่าวของเราได้ลงไปยังพื้นที่ครับไปดูการขุดทองในบริเวณแห่งนั้นซึ่งการขุดทองครับคุณผู้ชมครับมันจะเป็นภูเขานะฮะแล้วคนที่ลงไปได้จะลงไปทีละคนครับเนื่องจากต้องหย่อนตัวลงไปนะครับประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรความกว้างของช่องที่จะลงไปยังถ้ำต่างๆนั้นอยู่ประมาณสักสี่สิบเซนคือเราเท่ากับขนาดลำตัวของเราครับหย่อนตัวเองลงไปนะฮะลงไปได้ทีละคน แล้วพอลงไปได้ถึงปลายถ้ำด้านล่างนะครับไม่ได้เจอพื้นที่ถ้ำเหมือนว่าง ไม่ไม่ได้เจอพื้นที่ถ้ำที่ว่างเปล่าหรือว่ากว้างขวางนะฮะแต่สิ่งที่เจอคือพื้นน้ำครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ถ้ำภายในทีมข่าวของเราต้องดำน้ำครับดำน้ำแล้วไปโผล่อีกทางหนึ่งของถ้ำฮะซึ่งด้านในก็จะเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นถ้ำแต่สิ่งที่ทีมงานของเราที่ไปค้นพบเมื่อสิบปีที่แล้วดำดิ่งลึกลงไปนั้นพอโผล่อีกข้างหนึ่งไปเจอศพของนักล่าทองจำนวนหกศพครับในตอนนั้นข่าวครึกโครมมามากเลยทีเดียวนะครับทั้งหกชีวิตที่เข้าไปค้นหาทองคำในถ้ำเสียชีวิตเพราะอะไรรู้ไหมครับ ในถ้ำออกซิเจนน้อยครับคนที่เข้าไปค้นหาจะต้องกระเบียดกระเสียนในการหายใจพอสมควรแต่มีนักขุดทองคนหนึ่งครับที่จุดบุหรี่สูบและบุหรี่ก็ใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญเช่นเดียวกันครับทำให้ออกซิเจนนั้นลดต่ำลงอย่างรวดเร็วและทั้งหกก็ขาด ขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตลงไปในถ้ำนั่นเองนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดครับ รายงานของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับเข้าไปบุกจับครับคุณผู้ชมลองไปดูนะฮะเจ้าที่เข้าไปบุกจับขบวนการลักลอบขุดทองนะฮะเจาะอุโมงค์เข้าไปนะฮะที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ห่างหายไปนานเลยทีเดียวนะครับซึ่งเพิ่งล่าสุดเนี่ยถูกจับกุมได้ครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจากเหตุการณ์เมื่อสิบปีที่แล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดเหตุการณ์ในการขุดทองในปัจจุบันนะครับตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาคนยังคงขุดทองกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าไม่มีรายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้รู้สึกตกอกตกใจครับว่ายังคงมีการขุดทองอยู่อย่างต่อเนื่องวันนี้ครับเราได้ส่งทีมข่าวของเรานะครับคุณวรพันธุ์ สุขแก้วลงไปยังพื้นที่ครับที่มีการจับกุมได้ในครั้งนี้ครับไปดูครับ
นี่เป็นสภาพที่พักชั่วคราวติดเชิงเขาที่ถูกรื้อออกของคนงานรับจ้างขุดอุโมงค์หาสมบัติที่อยู่ใกล้ทางรถไฟสายเก่าห่างจากถนนใหญ่เพียง ยี่สิบ เมตรในตำบลลิ่นถิ่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีสภาพที่พักถูกแบ่งเป็นสัดส่วนมีจุดสำหรับประกอบอาหารมีที่พักของพระจีนที่ชาวบ้านแถบนี้บอกว่าได้ร่วมกับขบวนการนี้หาสมบัติมีแท่นพิธีบวงสรวงทั้งปากทางเข้าและข้างบนของอุโมงค์แถมยังพบฟอยล์ที่ถูกเผาอยู่ในที่ดังกล่าว นายถวิล ธรรมศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านพุท่องตำบลลิ่นถิ่นเจ้าของพื้นที่บอกว่า
ตรงนี้ครับแต่วันนี้ เมื่อช่วงเช้าที่มา
พบขบวนการนี้ลักลอบขุดทองบริเวณดังกล่าวเมื่อเดือนที่ผ่านมาและได้ไล่ให้ออกจากพื้นที่แต่เวลาผ่านไปก็จะมีกลุ่มคนผลัดใหม่เปลี่ยนมาก่อเหตุโดยส่วนใหญ่คนงานรับจ้างจะเป็นคนนอกพื้นที่และนายทุนที่ยังเชื่อว่าสมบัติของญี่ปุ่นมีอยู่จริง
ที่เดินขึ้นไปก็จะ
ตรงนี้เนี่ยคือเข้ามีคนเข้ามาบ่อย
ก็มีบ่อยครับ
ที่เราตรวจสอบพบเนี่ยมันเป็นกลุ่มแก๊งแบบไหนครับ
ก็น่าจะเป็นชาวบ้านผสมกับรู้สึกจะเป็นนายทุนนะครับออกทุนให้อะไรเงี้ยแล้วก็มาทำการขุดกันชาวบ้านในเฉพาะท้องถิ่นของหมู่เนี้ยไม่มีเลยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนจากที่อื่นมา
ครับน่าจะมีความเชื่อทางด้านทรงเจ้าหรือว่าหมอดูดูทำนายอะไรประมาณนี้แล้วก็ก็คงจะเชื่อกัน
เมื่อทีมข่าวเดินทางไปตรวจสอบในอุโมงค์กลับพบว่า
เมื่อเข้ามาตรงปากทางอุโมงค์ครับจะพบทางเหมือนแผนที่ครับท่านผู้ชมฮะซึ่งมีการดูจุดต่างๆน่าจะเป็นคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายน่าจะเจาะเข้าไปใต้ภูเขาลูกนี้ครับซึ่งเมื่อกี้ได้ถามผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเส้นทางนี้คนร้ายได้เจาะไปแล้วถึงสี่สิบเมตรซึ่งเหลือจากการดูแผนที่นะฮะอีกประมาณห้าสิบเมตร น่าจะเป็นเสร็จสิ้นภารกิจของขบวนการนี้ครับ พี่ครับ
ครับผม
ทางเดี๋ยวให้กล้องซูมเข้าไปข้างใน ท่านผู้ชมครับเมื่อเดินทางเข้ามาในอุโมงค์ประมาณห้าเมตรนะฮะจะพบกับหลุมที่คาดว่าคนร้ายน่าจะขุดลงไปเพื่อที่จะหาสินทรัพย์บางอย่างครับแต่ไม่พบก็เลยมีการทำที่ตั้งเพื่อที่จะปีนขึ้นไปขุดตรงบริเวณข้างหน้าจุดนี้ต่อไปครับ
ทีมข่าวพยายามเดินทางเข้าไปข้างในต่อแต่ชาวบ้านที่มาช่วยสำรวจบอกว่าไม่สามารถไปต่อได้เพราะทางข้างหน้าแคบและเสี่ยงที่ดินจะถล่มลงมาจึงต้องหยุดภารกิจลงซึ่งสาเหตุที่ช่องเขาแบบนี้ถูกเจาะเข้าไปเป็นจำนวนมากเป็นเพราะมีคนบางกลุ่มในชุมชนอยากหารายได้ที่ง่ายด้วยการออกไปหลอกนายทุนที่ยังเชื่อเรื่องดังกล่าวอยู่
ที่คนที่ไปหลอกนายทุนมาเนี่ย เพื่อ หากินใช้ไปวันๆหนึ่งไอ้พวกนี้ขี้เกียจ ไม่อยากจะทำงานแล้วก็หลอกโอ้ยตรงนั้นตรงนี้มีตรงนั้นถ้ำนู้นถ้ำนี้ตรงนั้นตรงนี้ว่า มีทองนายทุนก็หลงเชื่อให้เสบียงมาให้เงินให้ทองมา ไอ้พวกนี้ก็เอาใส่กินตรงนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัว เนี่ยเป็นแบบนี้แต่ไม่เคยใครได้ทองสักที
จุดที่ผมยืนอยู่ครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นทางรถไฟสายเก่าที่วิ่งจากอำเภอเมืองกาญจนบุรีเข้ามาที่อำเภอสังขบุรีครับและจุดใดที่มีภูเขาล้อมรอบเส้นทางตรงนี้นะฮะจะเป็นจุดที่กลุ่มขบวนการเหล่านี้มักจะเข้ามาหาสมบัติครับ จุดที่สามารถสังเกตได้ว่าเป็นทางรถไฟสายเก่าคือเป็นเนินดินถมสูงลักษณะเหมือนถูกสร้างมามากกว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสอดคล้องกับข้อมูลของนายไพโรจน์ติดจำเริญกำนันตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวถึงจุดที่ขบวนการนี้เข้าไปขุดไล่ตั้งแต่อำเภอเมืองกาญจนบุรีจนถึงอำเภอสังขละบุรีณขณะนี้มีอยู่ถึงหนึ่งร้อยจุดที่ติดกับทางรถไฟสายมรณะนี้และคาดว่ายังคงมีการลักลอบเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตอมรินทร์ นพศิริรัตน์ถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วรายงานครับ
ขอบคุณนะครับคุณวรพันธ์ครับทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับว่าการลงไปขุดหาทองคำยังคงมีการหลอกตามความเชื่อของคนเนี่ยนะครับคนในท้องถิ่นเองก็อยากจะมีงานทำมีรายได้หาเลี้ยงชีวิตไปวันๆนะครับก็พยายามจะวาดฝันไว้ว่าน่าจะมีทองคำอยู่ในเส้นทางรถไฟสายเก่าเส้นนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแผนผังนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังคงมีการขุดทองคำกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในเส้นทางต่างๆนะครับเราจะไปดูถนนครับ นี่คือถนนทางหลวงสายสามสองสามนะครับ จากกาญจนบุรีนะครับมุ่งหน้าไปนะฮะจุดที่คุณวรพันธ์ลงไปที่พบล่าสุดคือจุดนี้ครับที่หมู่หนึ่งนะครับบ้านพุท่องนะครับตรงนี้เองเป็นจุดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าด้านบนของถนนหลวงสายสามสองสามนี้ยังมีอีก ห้าหก จุดด้วยกันนะครับที่มีการขุดหาทองคำกันอย่างต่อเนื่องซึ่งถือว่าผิดกฎหมายครับเพราะว่าไปบุกพื้นที่ป่านั่นเองนะครับแต่นี่คือพื้นที่ที่เราตรวจสอบกันในขณะนี้ครับแต่ถ้าย้อนกลับไปสิ่งที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมเราจะมาดูแผนผังของกาญจนบุรีกันอีกทีหนึ่งครับ ที่กาญจนบุรีก็ยังคงมีการขุดทองคำนะครับทางรถไฟสายเก่านะครับไล่ตั้งแต่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับที่ตำบลบ้านเก่าถ้ำเขาปูนนะฮะไล่ไปที่อำเภอไซโยกถ้ำกระเซนะครับที่เขาจระเข้และถ้ำชะนีนะฮะรวมทั้งทองผาภูมิที่ตำบลลิ่นถิ่นเนี่ยแหละฮะที่มีการพบกันในครั้งนี้ตำบลท่าพนุนนะครับและที่สังขละบุรีเขาลิเจียซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางนะครับทั้งหมดนี้คือเส้นทางรถไฟสายเก่าที่คนเชื่อกันเหลือเกินครับว่า ทางญี่ปุ่นที่ฝังขุมทรัพย์ก็จะอยู่ระหว่างสองข้างทางของทางรถไฟสายเก่านี้แต่แน่นอนครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจุดใหญ่ๆมีทั้งหมด ยี่สิบสอง จุดนะฮะในเส้นทางนี้ที่เขาขุดกันอยู่ปัจจุบันจุดเล็กๆตามหมู่บ้านตามอำเภอต่างๆยังขุดอีกนับร้อยจุดเลยทีเดียวครับความเชื่อยังคงอยู่ครับและการ หลอกลวงทำให้คนเข้าไปขุดหาทองคำก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องตราบใดที่รู้สึกว่าทองคำยังคงฝังอยู่บริเวณนี้ต่อไปครับคุณปริยา
ค่ะและสำหรับกรณีนี้นะคะคนที่บุกเข้าไปขุดทองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ก็ต้องดำเนินคดีด้วยนะคะในข้อหาที่แผ้วถางป่าบุกรุกพื้นที่ป่าและผู้ที่ถูกจับได้ก็บอกว่าตั้งแต่ไปขุดหาเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอทองเลยด้วยซ้ำ
ครับ ส่วนใครกำลังจินตนาการหาทองคำอยู่นะครับโหวตเข้ามาได้ครับ ที ศูนย์ แปด ข่าวนี้นะฮะ